อ่ะคุณเล็กพูดเลย
สวัสดีครับ ผมครูยงยุทธ แตงโม สอนนักเรียนระดับชั้นป .4 วิชาสุขศึกษา และก็พละศึกษา เพราะฉะนั้นวันนี้ ครูจะมา สอนนักเรียนเรื่อง ใบงานที่1นะครับ หน่วยการเรียนรู้ที่1พัฒนาการที่เหมาะสมตามวัย นะครับเพราะฉะนั้นการพัฒนาการทางด้านร่างกาย ในระดับชั้นประถมปีที่4นะครับ นักเรียนเห็นใบงานไหมครับ นักเรียนดูใบงานนะครับ ใบงานที่1นะครับ ให้นักเรียนตอบคำถามต่อไปนี้ ให้ถูกต้อง และระบายสีในช่องที่ น้ำหนักและส่วนสูงของตนเอง เมื่อเทียบกับเกณฑ์มาตรฐาน น้ำหนัก และส่วนสูงของเด็กไทย ถ้านักเรียนอายุ 9 ขวบ นักเรียนก็ทำไมครับ นักเรียนก็ดูตรงช่องที่อายุ 9 ขวบว่า น้ำหนักส่วนสูง นะครับนะเท่าไหร่นะครับ แล้วนักเรียนก็มาบันทึกในใบงาน นะครับ ถ้านักเรียนอายุ11 ขวบ 10 ขวบ นักเรียนก็ดูตรงช่องตารางที่ ทำไมครับ 10 ขวบเห็นไหมฮะนักเรียนเห็นตารางด้านล่างไหมครับ ตารางมีตารางอายุ นะครับนะ9 ขวบ 10 ขวบ แล้วก็ 11 ขวบ 12 ขวบ แล้วนักเรียนดูตาราง พอดูตารางเสร็จแล้ว นักเรียนก็มาบันทึก นะครับ มาบันทึกข้อที่1นะครับนักเรียนเป็นเพศชายหรือเพศหญิง ถ้านักเรียนเป็นเพศชายนักเรียนก็บันทึกเพศชาย ถ้านักเรียนเป็นเพศหญิงนักเรียนก็บันทึกเพศหญิง นะครับสำหรับข้อที่1นะฮะข้อที่2นักเรียนอายุกี่ปีกี่เดือน สมมุติว่านักเรียนอายุนะครับ9 ปี 5 เดือนนักเรียนก็เขียนว่า9 ปี 5 เดือน นะครับนะเพราะฉะนั้นเขียนตามความจริงที่นักเรียน อายุจริงนะครับนะฮะ ข้อที่3นักเรียนมีส่วนสูงเท่าไหร่ ในตอนนี้นักเรียนเปลี่ยนระดับมาก็คือจากชั้นป .3 เปลี่ยนมาถึงป .4 เนี่ย นะครับน้ำหนักส่วนสูง อายุเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลง นะครับดังนั้นการเปลี่ยนแปลงของเราเนี่ยเป็นการพัฒนาการที่ดีขึ้น เป็นการพัฒนาการที่สมบูรณ์เหมาะสมกับวัย นะครับนะเพราะฉะนั้นนักเรียนมีอายุที่เหมาะสมกับวัยนักเรียนก็มาเปรียบเทียบตามตาราง ถ้านักเรียนอยู่ใกล้เคียงกันสรุปว่านักเรียนเหมาะสมกับวัย นะครับ นะ ต่อไปนะครับ ข้อที่4นะครับข้อที่4นะฮะ นักเรียนมีน้ำหนักเท่าไหร่ นักเรียนก็เขียนลงไป ข้อที่5นักเรียนมีส่วนสูงเกณฑ์นะครับส่วนสูงตามเกณฑ์หรือไม่ นักเรียนก็ดูตรงตารางนะถ้านักเรียน มีตามเกณฑ์นะครับคลาดเคลื่อนเล็กน้อยนะครับนักเรียนก็เขียนว่าตามเกณฑ์นะครับอาจจะไม่ตรงเป๊ะแต่นักเรียนก็สามารถทำไมครับ บันทึกได้ตามตาราง นะครับข้อที่6นักเรียนมี น้ำหนักตามเกณฑ์หรือไม่นะฮะทั้งส่วนสูงและน้ำหนักนั้นมันจะ balance กัน นะฮะเพราะฉะนั้นถ้านักเรียน มีน้ำหนักส่วนสูงอยู่ในเกณฑ์เนี่ยสรุปว่าสุขภาพของนักเรียนดี ปกติ นะครับนะเพราะฉะนั้น การที่ดูแลนะครับดูแลทำไมครับดูแลพัฒนาการที่เหมาะสมเนี่ย นักเรียนจะต้องทำอะไรครับอันดับแรก การรับประทานอาหาร นะครับการรับประทานอาหารการออกกำลังกาย นะครับ การดูแลสุขภาพของเราคือ การกินอาหารให้ถูกหลัก5หมู่ นะครับหลัก5หมู่นี้หมายถึงว่านักเรียนจะต้องทำไมครับกินแต่ละอาทิตย์ให้ครบ5หมู่ ไม่จำเป็นจะต้องกินทุกวัน ให้ครบ5หมู่ ที่เรากินอยู่เป็นประจำเนี่ยที่คุณแม่จัดให้คุณพ่อจัดให้เนี่ยถูกต้องแล้ว นะครับถูกสุขลักษณะ นะครับแต่ขอให้นักเรียนทานให้นะครับตามมื้อที่ถูกต้อง ตามเวลามื้อเช้ากี่โมง มื้อกลางวันกี่โมงมื้อเย็นกี่โมง พักผ่อนหมายถึงว่านักเรียนก็ทำไมครับนอนหลับตามเด็กทั่วไปนะครับก็คือไม่เกิน สองทุ่มครึ่ง นะฮะนะเพราะฉะนั้นการพักผ่อนของเด็กทั่วไปเนี่ย 20:30 น.นะครับเวลาตื่นนะครับเวลาตื่นก็คือประมาณ 6 โมงหรือ 6:30 นนะครับเวลาจะปกติ แล้วนักเรียนจะสดชื่นตื่นขึ้นมาจะร่างกายจะแข็งแรง แล้วก็ออกกำลังกายเล็กน้อย ดังนั้นการออกกำลังกายนั้นนักเรียนเล่นกับพี่กับน้องบริเวณบ้านปลูกต้นไม้อะไรก็แล้วแต่อันนี้ก็คือเป็นเรื่องของการออกกำลังกายเหมือนกัน ไม่จำเป็นจะต้องไปเล่นกีฬาที่ หนักๆนะครับ นะฮะ ต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นพอนักเรียนบันทึกเสร็จแล้ว นะครับนักเรียนก็ระบายสี นะฮะตามที่ครูมีกำหนดให้นะรูปหัวใจเนี่ยกำหนดให้นักเรียนก็ระบายสีตกแต่งให้สวย อันนี้ก็คือใบงานที่1นะครับใบงานที่1ต่อไปนักเรียนดูใบงานที่2 เห็นไหมเป็นการที่สอง นะครับก็เรื่องของอะไรครับพัฒนาการที่เหมาะสม ตามวัยเหมือนกัน นะครับนะเพราะฉะนั้น พัฒนาการร่างกายเนี่ยมันมีหลายรูปแบบนะครับ แบบที่หนึ่งผ่านไปแล้วต่อไปแบบที่สอง นะฮะนักเรียนเห็นหัวข้อไหมครับ นะฮะนักเรียนดูคำชี้แจง ให้นักเรียนดูภาพและอ่านสถานการณ์ต่อไปนี้แล้วตอบคำถามให้ถูกต้อง เห็นไหมฮะ นะ มันจะมีรูปภาพไหมฮะเป็นรูปฟุตบอลแล้วก็ในตารางนักเรียนก็อ่านในตารางก่อน วิชานี่หมายถึงว่าเด็กชายวิชานะครับวิชาชอบเล่นฟุตบอลมาก แต่หลังจากเล่นฟุตบอลแล้ววิชา ไม่กล้าไม่ล้างหน้า นะครับแต่จะชอบนั่งเล่นกับเพื่อน ต่อจนดึก นะฮะ หลังจากนั้นวิชา จึงค่อยไปล้างหน้าและอาบน้ำ เห็นไหมนะครับ นะนักเรียนจับใจความให้ได้นะครับนะฮะ จึงทำให้ใบหน้าของวิชามีแต่สิว นะฮะมีแต่สิว ไปหมดเต็มไปหมดเพราะฉะนั้น ครูถามว่าการเล่นกีฬาเนี่ยการเล่นกีฬาเมื่อเล่นกีฬาเสร็จแล้วนะครับนะนักเรียนก็ต้องทำไมครับ รีบทำความสะอาดนะเช่น ล้างมือ เห็นไหมฮะล้างมืออันดับแรกเลยเพราะเราจับอุปกรณ์เนี่ยเราไม่รู้ว่าอุปกรณ์นั้นมีเชื้อโรคอะไรบ้าง นะครับ แล้วก็ถัดไปประมาณ2นาที นะครับนักเรียนก็เอาน้ำลูบหน้าเอาน้ำธรรมดานะครับล้างหน้า อย่างที่ครูสอนทั่วไปนี่แหละ นะครับคือเล่นกีฬาเสร็จก็ทำไมฮะ ล้างมือล้างหน้า นะครับพอล้างมือล้างหน้าเสร็จแล้วนักเรียนก็นั่งพักผ่อน นะครับนั่งพักผ่อนประมาณ5 ถึง 7 นาที นะครับ นี่ถ้าเราอยู่บ้านนะเราอยู่บ้านเราก็ทำไมครับ อาบน้ำนะครับชำระร่างกายเหงื่อใครที่อยู่ตามตัวก็จะหลุดไป นะครับนะนักเรียนก็เอาพารากราฟตัวนี้ นะฮะมาตอบคำถามที่1นักเรียนดูนะฮะ คำถามที่1วิชา ชอบเล่นกีฬาชนิดใดครับ ที่ครูให้ไป นะครับฟุตบอลนักเรียนก็เขียนลงไปว่าฟุตบอล นะครับนะฮะ ข้อที่2วิชาจะล้างหน้าและอาบน้ำตอนไหน นะฮะในคำถามก็คือตอนไหนครับนักเรียนดูสิฮะ นักเรียนดู นะครับ อาบน้ำ จนดึกใช่ไหมฮะนักเรียนก็เขียนไว้ตอนดึก แต่จริงๆถูกต้องไหมครับไม่ถูกต้อง นั้นหลังจากเล่นกีฬาแล้วเนี่ยเราล้างมือล้างหน้าเนี่ยประมาณ 5-7 นาที ถ้าเราเล่นอยู่ที่บ้านนะฮะแต่ถ้า เราเล่นอยู่ที่บริเวณที่ออกกำลังกายที่ไกลจากบ้าน ก็ประมาณ 10 ถึง 15 นาที นะครับอันนี้ต้องอยู่ในดุลพินิจของ กีฬาที่เราไปเล่น นะครับนะฮะ นักเรียนก็ใส่ตอบลงไป เห็นไหมอาบน้ำตอนไหนนะในนี้เขาอาบตอนดึกนักเรียนก็เขียนไปว่าตอนดึก เห็นไหมฮะ นะ ต่อไปข้อ3ผลจากการกระทำของวิชาเป็นอย่างไร ผลจากการกระทำ นะฮะเมื่อเล่นกีฬาเสร็จแล้วผิดหรือไม่ผิดครับ ผิดนะฮะผิดขั้นตอนของอะไรครับการพัฒนาการดูแลสุขภาพ นะครับนะและนักเรียนต้อง ผลที่นักเรียนรู้เนี่ยนะครับผิด นะครับนะกระทำวิชาเป็นอย่างไรนะฮะอาบน้ำช้าสิวเป็นสิวถูกต้องไหมครับสิวเกิดสิว นะฮะเกิดสิว ต่อไปข้อ4นักเรียนคิดว่าวิชาควรปฏิบัติตนอย่างไร จึงจะไม่เป็นสิว ก็คือทำไมครับ อาบน้ำนะฮะ ชำระร่างกาย แล้วก็เช็ดให้แห้ง นะครับแล้วก็พักผ่อน ตามปกตินะครับตามเวลาที่นักเรียนกำหนดแล้วนักเรียนจะได้สุขภาพที่ทำไมครับ ที่ดี นะครับแล้วก็จะแข็งแรง นักเรียนดูภาพต่อไปครับพารากราฟต่อไป บาสและบุ๊ก เห็นไหมมีคนทั้งสองคนตัวการ์ตูนสองคน นะครับบาสคือจะตัวสูงนิดนึง บุ๊กจะตัวเล็กนิดนึงเห็นไหมฮะ นะครับบาสและบุ๊กเป็นเพื่อนกัน นะฮะเพราะฉะนั้นในคำถามว่าบาสมีพัฒนาการทางด้านร่างกายเป็นอย่างไร นะฮะ ตอนนี้ให้นักเรียนตอบเองละตรงเนี้ยนะครับเห็นไหมฮะบาสจะตัวใหญ่กว่าบุ๊กนักเรียนก็เขียนลงไปในความเข้าใจของนักเรียนเอง นะฮะเพราะฉะนั้นบาสมีพัฒนาการทางด้านร่างกายเป็นไงครับแข็งแรง นะครับเจริญเติบโตตามวัย เห็นไหมฮะเจริญเติบโตตามวัยสมมุติว่าบาสเนี่ยประมาณ10ขวบนะ เด็กที่อยู่ในวัย10ขวบก็จะเจริญนะครับเจริญเติบโตสมวัย นะฮะนักเรียนดูบุ๊กครับข้อที่2บุ๊กมีพัฒนาการทางด้านร่างกายเป็นอย่างไรนักเรียนก็ไปดูสิครับบุ๊กตัวเล็กกว่าไหมฮะ เล็กกว่าไหมครับเล็กกว่า นะฮะเพราะฉะนั้นนักเรียนก็สามารถตอบคำถามตัวนี้ได้เลยนะครับข้อ2ได้เลยว่า บุ๊กนะฮะบุ๊ก เจริญเติบโตไม่สมวัยนะครับไม่สมวัยก็คือจะตัวเล็กกว่า นะฮะในเด็กในวัยเดียวกันนะครับระดับป .4 เหมือนกันแต่สภาพร่างกาย แตกต่างกันนะฮะนักเรียนก็ตอบลงไป นะครับข้อที่3บาสและบุ๊กพัฒนาการทางด้านร่างกายเหมือน หรือแตกต่างกันนักเรียนก็เขียนไปว่าแตกต่างกัน เห็นไหมฮะแตกต่างกันแน่นอนนักเรียนเห็นในภาพก็รู้แล้วว่าแตกต่างกัน นะครับนักเรียนเขียนลงไป ข้อ4นักเรียนควรปฏิบัติตนอย่างไร เพื่อให้ร่างกายสมบูรณ์และแข็งแรงตามวัย ก็อย่างที่ครูเกริ่นไปตอนช่วงแรก ก็คือ1รับประทานอาหารให้ถูก สุขลักษณะ พักผ่อนให้เต็มที่ นะครับออกกำลังกายตาม วัยที่เรากำหนด เห็นไหมฮะ นะครับนะเพราะฉะนั้น2ใบงานเนี่ย นะครับ ครูก็ จะให้คะแนนนักเรียน เมื่อนักเรียนเปิดมาแล้วพบกัน นะครับเพราะฉะนั้นนักเรียนค่อยๆทำไม่ต้องรีบ นะครับนักเรียนมาจากชั้นป .3 ด้วย นะฮะนักเรียนค่อยๆพินิจพิจารณาถ้านักเรียนไม่เข้าใจ นักเรียนก็ไปสืบค้นใน หนังสือนะครับสุขศึกษาและก็พละศึกษาจะอยู่ด้านหลัง ด้านหน้าจะเป็นสุขศึกษา นะครับด้านหลังจะเป็นเรื่องของพละศึกษา นะครับนะเพราะฉะนั้น เปิดมาเจอกันนะครับครูก็จะอธิบายรายละเอียดให้มากกว่านี้นิดนึงนะครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปสำหรับครูยงยุทธในวันนี้ นะครับสวัสดีครับ